วัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ FC นะคะ วันนี้น้องแรมพระหลุดหลักร้อยมีพระสวยพระเก่ามาฝากพี่พี่ FC เช่นเคยนะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีสี่สิบสี่สี่สิบสามรายการ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อสี่สิบสี่สี่สิบสามรายการ ชมเผื่อชอบสะดุดตาทักหาติดต่อน้องแรมพระหลุดได้เลย มีให้เลือกให้ชมหลากหลายนะพี่นะ แล้วแต่ชอบนะพี่ งดต่องดจอง คนไหนพร้อมโอนทักมาได้เลยนะพี่นะ เรามีราคาสามร้อยแล้วก็หลักพันอยู่ด้านบนนะพี่ เข้ามาชมเข้ามาดูก่อน ถูกใจค่อยเอาไปนะพี่นะ เอาฝากพี่พี่ FC นะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ เอาเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะพี่เรามาไล่ชมหมายเลขที่หนึ่งกันได้เลย เดี๋ยวให้น้องแรมซูมแป๊บนึงเนาะ เดี๋ยวขยายก่อนนะ เรามาชมหมายเลขที่หนึ่งกันได้เลยราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ นี่ค่ะ หมายเลขที่หนึ่ง อันนี้เหมือนจะเป็นหลวงพ่อเขียน หลวงพ่อเขียน นี่ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเขียนค่อมเล็ก หมายเลขที่หนึ่งถูกใจทักได้เลย ต่อไปหมายเลขที่สอง พระลีลาเนื้อชิอู สวยอ่ะ ช้าอดหมดนะพี่นะ รีบๆนะพี่นะ เนื้อชินสวยจัด ต่อไปหมายเลขที่สาม หลวงปู่ทวดกล่องไม่ขีด นี่ สวยมาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ใครไม่เข้าใจเข้าไปดูในคลิปก่อนนะ ดูราคาให้เรียบร้อย ไม่ต้องรีบทักนะพี่นะ มีแต่แบบโอนไม่มีปลายทางนะพี่ ต่อไปหมายเลขที่สี่ นี่ค่ะ เป็นพระลีลากำแพง เนื้อชิน หมายเลขที่สี่ ต่อไปหมายเลขที่ห้า รูปหล่อหลวงปู่สนอง รูปหล่อ นี่ค่ะ ต่อไปหมายเลขที่หก อ๋อ อันนี้อุปคุต สวยจัด โอ้โห เดิมๆจัด ต่อไปหมายเลขที่เจ็ด นี่ค่ะ เป็นพระเนื้อดิน พระลือ พระเลี่ยง นี่ค่ะ เป็นพระกรุเนื้อดินสวยจัด สวยจัด สวยจัด ต่อไปหมายเลขที่แปด เหรียญหลวงพ่อเขียนหมายเลขที่แปด ด้านหลังเป็นชินราช โคตรจึงหนึ่งร้อยห้าสิบเลยพี่นะ ต่อไปหมายเลขที่เก้า พระปิตาเนื้อเมกสิทธิ์ ข้างหลังยันแบบนี้นะพี่ รู้ที่จับไปเลย น้องแรมไม่ค่อยรู้จักที่นะพี่นะ ขายเป็นอย่างเดียว ต่อไปหมายเลขที่สิบ รอหลวงพ่อเพชรตั้งเนี่ยหลวงพ่อเพชร สวยจัด ต่อไปหมายเลขสิบเอ็ด ยี่สิบห้าศตวรรษหมายเลขยี่สิบเอ็ดเอ้ยหมายเลขสิบเอ็ดพูดผิด จัดไปสวยๆ ต่อไปหมายเลขสิบสอง หลวงปู่ทวดเตารีด นี่ค่ะ ต้องดูปีเอาว่าเป็นปีไหนต่อไปหมายเลขสิบสาม นี่ค่ะอันนี้เป็นพระเปิดโลกสุโขทัย พระกรุ ลูกชายเป็นคนจัดด้วยนะ จัดมาแบบเป็นถุงๆเลยไม่ตัดออกให้แม่เลยนี่ จัดไป ต่อไปหมายเลขสิบสี่ ปากน้ำ ไม่รู้รุ่นไหนนะพี่นะโอ้เขาไม่ได้เขียนบอก โคตรจริงอ่ะ ต่อไปหมายเลขสิบห้า แหวนหลวงพ่อทบหมายเลขสิบห้า ลายธงชาติ ต่อไป หมายเลขสิบหก หลวงพ่อเที่ยง เนื้อปากกา ปีสามสาม เป็นเหรียญนะพี่นะ กดจึงอ่ะบอกอีพีบอกหมายเลขให้ถูกต้องด้วยนะพี่นะชิ้นไหนไม่มีตัวเลขก็ส่งรูปมาจะได้เข้าใจกันตรงกันนะพี่ เพราะว่ามันต้องดูรูปดูอะไรเนาะต่อไปหมายเลขสิบเจ็ด เนื้อผงสุพรรณสีดำนะพี่นะ ผงสุพรรณเนื้อสีดำกดจึงอ่ะต่อไปหมายเลขสิบแปด เนื้อชินสนิมแดงว้าว สวยอะไรขนาดนี้แค่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่ค่ะ ต่อไปหมายเลขสิบเก้า เนื้อดินนะพี่นะหลวงพ่อโต จัดไป ต่อไปหมายเลขยี่สิบหลวงปู่หมุน กิ่งหลวงปู่หมุน บรรจารสระแก้ว ปีสี่สาม ต่อไปหมายเลขยี่สิบเอ็ด อ่าหลวงพ่อทบหลวงพ่อทบแหวนหลวงพ่อทบนี่ ทบทบ แหวนเงินหรือเปล่าเนาะต่อไปหมายเลขยี่สิบสอง หลวงพ่อทา หล่อโบราณหลวงพ่อทานี่ ต่อไปหมายเลขยี่สิบสาม นี่ค่ะสมเด็จพระกรุบางขุนพรหมแน่เลยนี่ หมายเลขยี่สิบสาม ถูกใจทักหานะพี่นะเก็บรูปทักไลน์โทรเบอร์ติดต่อเจน้องแรมได้เลย ต่อไปหมายเลขยี่สิบสี่ นี่เนื้อผงสีดำ รู้นางไหนนางกำแพงหรือเปล่า ดูกันเอาเองนะแล้วแต่ความชอบ ทุกคนชอบไม่เหมือนกันนะพี่ใครชอบชิ้นไหนทักได้เลยต่อไปหมายเลขยี่สิบห้า นี่ค่ะ อันนี้เนื้อชิน ตะกั่วมั้งอันเนี้ย จัดไป ต่อไปหมายเลขยี่สิบหก พระครูพรหมวิหารกิจเป็นเหรียญนะพี่นะ นี่ค่ะโคตรจึงอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบจัดไป ต่อไปหมายเลขยี่สิบเจ็ด นี่ค่ะ โอ้เตาหลวงพ่อเงินสวยมาก หนึ่งร้อยห้าสิบติดต่อน้องแรมเลย ต่อไปหมายเลขยี่สิบแปด ยี่ห้าศตวรรษอันนี้เนื้อตะกั่ว จัดไป จัดไป ต่อไปหมายเลขยี่สิบเก้า เนื้อผง ออกผงน้ำมันมั้งอันเนี้ยจะลอย หมายเลขยี่สิบเก้าพร้อมเลี่ยมสามห่วง ใส่ลูกอมได้นะนะ ต่อไปหมายเลขสามสิบ อันนี้ผงน้ำมัน นี่ค่ะ หลวงปู่โต๊ะ ผงน้ำมัน หมายเลขสามสิบ ต่อไปหมายเลขสามสิบเอ็ด สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่หมายเลขสามสิบเอ็ด จึงได้จึงสวยๆ ต่อไปหมายเลขสามสิบสอง โสธรหมายเลขสามสิบสอง แปดสิบปี โลตำรวจเลยนะ ตำรวจสร้าง ต่อไปหมายเลขสามสิบสาม อ่ะอันนี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธร แปดริ้วปีสามหกอันนี้ปีสามหก จัดไป ต่อไปหมายเลขสามสิบสี่ หลวงปู่ทวดเนื้อผง อันนี้สวยจัด ต่อไปหมายเลขสามสิบห้า เสด็จพ่อ ปิยมหาราชปีสามสาม ทหารเรือจัดไป ต่อไปหมายเลขสามสิบหก หลวงพ่อแช่มวัดตะก้องนครปฐมเป็นรูปถ่าย นี่ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีสี่สิบสามรายการ งดต่องดจอง ต่อไปหมายเลขสามสิบเจ็ดนี่ค่ะ ท่ากระดานเนื้อชิ้นสนิมแดงท่ากระดานนะพี่นะ จัดไป ต่อไปหมายเลขสามสิบแปด นี่ค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขสามสิบแปด จึงได้จึงสวยๆจัดมาได้เลยงดต่องดจอง ต่อไป เดี๋ยวก่อนนะใจเย็นนะพี่ ไปหมายเลขสามสิบเก้า เนื้อจีนสนิมแดงอันเนี้ย พระล่วงเนี่ยพระล่วงนั่งหรือเปล่า สวยมากเลย ช้าอดหมดนะพี่นะค่อยๆชมค่อยๆดูนะถูกใจทักได้เลย ปิดเลยนะพี่ปิดเลยห้ามส่งรูปให้ดูแล้วถ้าเงียบเงียบเสียโอกาสนะพี่นะ น้องจะแรมขายคนอื่นจะมาเสียใจไม่ได้นะพี่ถือว่าพี่เงียบนะ ไม่ตอบโต้ไม่ส่งสัญญาณนะพี่ว่าปิดหรือไม่ปิดนะ ต่อไปหมายเลขสี่สิบนี่ค่ะเป็นจิ้งจกสองหาง วัดไทรทอง จัดไป ต่อไปหมายเลขสี่สิบเอ็ด ยอดธง เหมือนเป็นเชียงรุ้งทางเหนือเลย จัดไปหนึ่งร้อยห้าสิบ จัดไปสวยๆ ต่อไปหมายเลขสี่สิบสอง เนื้อชินตะกั่ว ลีลาสุโขทัย ถ้ำหีบ อืม อันนี้สวยนะพี่ ดูดีๆพี่ ดูดีๆ คนไหนดูพระกุเป็นนะมันจะโอเคอยู่ แต่น้องเจแรมาชอบพระกุ กุเนื้อชินนะชอบ แล้วก็สมเด็จ นี่ค่ะ อันนี้ชิ้นสุดท้ายสี่สิบสาม งดต่องดจอง คนไหนพร้อมโอนทักได้เลย นี่ค่ะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท จัดไป ต่อไปน้องเจแรมทับจะพาไปชมชิ้นละสามร้อยแล้วค่อยไล่ชมทีละชิ้นนะพี่นะ ชมกันในคลิปให้เรียบร้อยนะพี่สบายนี่นี่นี่จะพาไปชมนี่ แพะแพะ แกะเป็น เป็นเข่าควายหรืออะไรนะแกะเป็นแพะนี่ น้องแรมไม่ค่อยรู้จักพระหรอกว่าเป็นหลวงพ่ออะไรบ้าง ปิดได้เลยสามร้อยนะคะ ต่อไปเป็นพระกลิ่ง กิ่งวังหน้า สามร้อยนะพี่จัดไป ต่อไปเป็นไอเนี้ยเบี้ยเบี้ย นี่ค่ะเนี่ยเขาให้ดูที่ห่วงมันมีสามอัน ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรปู่เจือหรือเปล่าเนาะ สามร้อยนะพี่นะงดต่องดจอง ต่อไปเป็นประหลัดคิก ไม้รัก นี่เป็นไง ความสวยความเก่า สามร้อยนะพี่นะจัดไป ต่อไปโคนสมอ สวยมากมียาลงยาแดงด้วยนะ หลวงพ่อขอมน่ะใช่ไหมโคนสมอ โลใช่ปะ น้องเจแรมก็พูดไปทั่วน้องพี่นะ น้องเจแรมพูดไม่ค่อยเพราะหรอกพี่แต่ใจดีนะพี่นะบอกไว้เลย จัดไปสามร้อยนะพี่นะ ต่อไปเป็นไม้กะลานี่ราหูอมจันทร์เป็นกะลาตาเดียวแกะ ราหูอมจันทร์ จึงได้จึงจัดไป ต่อไปเป็นซุ้มกอนี่ นี่สามร้อยเหมือนกัน พี่ไปหาห่วงใส่เอาเองนะพี่นะ จัดไปเป็นซุ้มกอ สามร้อยเลขกบสวยๆต่อไปเป็นพระช่อนี่ นี่ค่ะอุดผงอุดผงยาตรงนี้ อันนี้พวกขี้ข้างที่อุดเรือ จัดไปสามร้อยนะพี่นะงดต่องดจอง คนไหนต่อเจ๊เอ้ยคนไหนต่อน้องแรมน้องแรมไม่ขายให้นะ ต่อไปนี่ค่ะเป็นลิงจับหลักผู้ดิ่ง นี่อ้าวมีตัวนะอยู่ใต้ล่างด้วย จัดไปสามร้อยนะพี่ ต่อไปเป็นหลวงพ่อปาน ขี่คุด ไอ้นี่ไม่รู้เลี่ยมเงินหรือเปล่า เนื้อดิน สวยมาก เนี่ย ลูกมันจัดให้มันหลุดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ต่อไปนี่ค่ะเป็นพระจีน นี่ค่ะ ชิ้นใหญ่ อันนี้ชิ้นใหญ่อะ สามร้อยนะพี่นะ พระจีน ต่อไปนี่ชิ้นสุดท้ายราคาสามร้อยนะ เนี่ยประหลัดขิก นี่สวยมาก มีกิ่งด้วย ห้อยห้อยพวงกุญแจได้นะพี่นะ จัดไปสามร้อยนะพี่งดต่องดจอง ต่อไปไปชิมไปชมชิ้นละห้าร้อยนี่นี่นี่ไล่ชม ทีละชิ้น เขี้ยวเสือ นี่แกะเป็นเสือโฮ ห้าร้อยนะพี่งดต่องดจองนะ เอาต่อไป เหรียญเลี่ยมเงิน เอ๊ะให้ดูดีไหมเนาะนี่นี่เป็นไง รุ่นชนะเมีย เหรียญรุ่นชนะเมียนะพี่นะเลี่ยมเงินนี่เงินนะพี่นะแต่เงินรุ่นใหม่อ่ะมันเท่ารุ่นเก่าไม่ได้หรอก รุ่นเก่าเงินมันเยอะ นี่ค่ะพ่อบ้านใจกล้า เหรียญชนะเมีย เป็นไงห้าร้อยนะพี่จัดไป งดต่องดจอง ต่อไป สิงห์อันนี้เป็นเขี้ยวนะพี่นะ อันนี้โคตรฉ่ำบอกเลยปิดไปที่ห้าร้อยอันนี้ฉ่ำแล้วสวยมาก จัดไปปิดไปที่ห้าร้อย ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อต้นคล้าย นี่ค่ะ เลี่ยมเงินเลี่ยมประกบในด้วยนะพี่นะ วัดทวนขันนครศรีธรรมราชปีสองพันห้าร้อยนี่ นี่ค่ะเลี่ยมเงินนะเนี่ยห้าร้อยจัดไป ต่อไปชิ้นสุดท้าย อันนี้เป็นงานะพี่แกะเป็นกระต่าย กระต่ายน้อย นี่ค่ะปิดได้เลยงดต่องดจอง ต่อไปจะพาไปชมชิ้นละ อันนี้หนึ่งพัน หลวงปู่ทวดเรารีด ไอ้ที่ขาวๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะพี่นะแป้ง ตอนที่เขาปลุกเสกมันจะมีแป้งตามซอกตามซอยอ่ะ เนี่ย เนี่ยดูเนื้อจริงก็อยู่ตรงนี้นี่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  เลี่ยมเงินลงยา อันนี้ได้เงินเยอะเลยพี่นะเนี่ยอันเนี้ย ปิดไปที่หนึ่งพันงดต่องดจอง นี่ค่ะ จัดไป ต่อไปสมเด็จหลักล้านขายสามพันห้านี่ค่ะ ระฆังนะพี่ ดูนะ ดูกันเอาเอง แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะพี่นะ ติดต่อน้องแรมได้เลย ปิดไปที่สามพันห้าเลี่ยมเงินนะพี่นะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยจึ้งก็นึ่งหาทักหาน้องแรมได้เลย อันนี้พิมพ์ใหญ่ ต่อไป นี่ค่ะ อันนี้วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ฐานแซม เลี่ยมเงินหลังตัน ใครดูเงินไม่เป็นไม่ต้องซื้อนะพี่นะ นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ เป็นไง ใช่เงินไหม นี่ค่ะ แค่เงินอย่างเดียวก็สี่พันแล้วจ้ะ ต้องคนเคยทำด้วยนะ งานเก่างานใหม่ต้องดูให้ละเอียดด้วยนะพี่นะ อันนี้เป็นงานเก่าจ้ะ อันนี้ปิดไว้ที่ห้าพันจ้ะ งดต่องดจองจ้ะ นี่ หลังตัน สมเด็จหลักล้าน แม้กระทั่งหมุดก็เป็นเงิน นี่ค่ะ ปิดได้เลย ทำมาก่อนเนี้ย เงินน่ะ สวย ผสมเงินเยอะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ เงินโรงงานมันออกมาเกลื่อน มันก็เลยมองของเก่าเป็นเหมือนของตัวเองไปเลยนะพี่นะ นี่ค่ะ หลังตัน นี่ ทำไมน้องเจแรมทำไมถึงขายแพงจัง เนี่ย ไปเลย ท้าให้ไปทำเลยนะ แล้วก็หนามาก หนักประมาณสองบาทก็ไม่อยู่ นี่ค่ะ จัดไปนะพี่นะ นี่ ไม่เอากรอบก็ได้นะพี่ เอาแต่นี้อย่างเดียว ถ้าสมเด็จอย่างเดียวคุยหลังใหม่ นี่ค่ะ จัดไปโคตรจริงอ่ะ งดต่องดจองคนไหนพร้อมโอนทักหาน้องแรมเลย ติดต่อน้องแรมได้เลยนะคะ ฝากพี่พี่ เอฟ ซี นะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะเอาวันนี้ก็มีสมเด็จวัดระฆังมาฝากแค่นี้นะพี่ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีนะคะ